สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
สบายดี พบกับ LT Vision จากโซเวียตถึงจีน เส้นทางกองทัพอากาศลาว กองทัพอากาศประชาชนลาวครับ ได้จัดตั้งกองบัญชาการกองทัพอากาศลาว เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยยกฐานะจากกรมทหารอากาศสมัยหลังปลดปล่อยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารสำนักงานกองบัญชาการทหารอากาศหลังใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการความร่วมมือของลาวและก็จีนนะครับ พลจัตวาคำเหล็กแสงพระจันทร์ ผู้บัญชาการทหารอากาศลาวได้กล่าวว่า โครงการก่อสร้างอาคารกองบัญชาการทหารอากาศครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นสัญญาณที่ดีต่อการเจริญเติบโต การขยายตัวของกองทัพประชาชนลาว ก็คือกองทัพอากาศลาว ในการเป็นเจ้าป้องกันน่านฟ้า ตามแนวทางนโยบายพรรครัฐที่วางเอาไว้ การก่อสร้างสำนักงานกองบัญชาการทหารอากาศลาว เป็นความร่วมมือระหว่างลาว จีน และคาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้าง ยี่สิบสี่ เดือน และถ้าหากจะพูดถึงตำนานทหารอากาศลาว ก็ต้องไปชมอนุสาวรีย์นักบินทหารโซเวียต ที่แขวงเชียงขวาง และนครหลวงเวียงจันทร์ อนุสาวรีย์ถูกก่อสร้างในวาระฉลองสายพัวพันลาวรัสเซียครบรอบ หกสิบ ปี ซึ่งมีทหารโซเวียตได้สูญเสียชีวิตในการปฏิบัติตามพันธะสากลนิยมของชนชั้นกรรมาชีพ นักบินทหารโซเวียตเข้ามาช่วยเหลือพรรคประชาชนปฏิวัติลาวในสมัยสงครามต่อสู้กู้ชาติ โดยเป็นนักบินประจำเครื่องบินอันโตนอฟ สอง หรือ เอ เอ็น สอง ปีกสองชั้น ดังนั้นครับ เอ เอ็น สอง จะเผชิญหน้ากับ ที ยี่สิบแปด หรือเตซาวแปด ของกองทัพราชอาณาจักรลาวบนท้องฟ้าเหนือทุ่งไหหินในช่วงสงครามล้ม หลังการปลดปล่อยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ สหภาพโซเวียตได้สร้างสนามบินที่แขวงเชียงขวาง พร้อมกับส่งนักบินทหารโซเวียตเข้ามาช่วยสอนนักบินลาว ขับเครื่องบินมิก ยี่สิบเอ็ด และอันโตนอฟ ยี่สิบหก กองทัพประชาชนลาวจะนำเครื่องบินมิก ยี่สิบเอ็ด จอดไว้ที่สนามบินเชียงขวาง และอันโตนอฟ ยี่สิบสี่ จอดอยู่ที่สนามบินสากลวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี